คุณซีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สัปดาห์นี้กับคุณหมอสุนีนะครับขอเชิญคุณซีพูดคุยกับคุณหมอสุนีได้เลยครับ
คุณหมอ ค่ะคุณหมอคะหนูมีปัญหาค่ะคือหลังจากการมีประจำเดือนแล้วมันจะเกิดอาการคันนะคะแล้วก็เกิดอาการตกขาวแต่
ค่ะ
อือฮึ
บังเอิญว่าเคยได้ยินมาว่าให้ทานยาแก้เชื้อราค่ะ
อืมค่ะ
ก็ทานนะคะแต่กลัวว่าทานไปนานๆแล้วมันจะติดนะคะ
ขอโทษนะคะแต่งงานมีเพศสัมพันธ์หรือยังคะ
ยังไม่แต่งงานเพิ่งอายุ18เองอะค่ะ
ค่ะถ้าเรามาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันชื้นแฉะนะคะ
ครับ
อย่างเช่นอย่างที่คุณหมอบอกว่าช่องคลอดเนี่ยมันเป็นทางลึกเหมือนกระบอกที่มันเข้าไปในสภาวะของช่องคลอดเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดเป็นด่างมีการตกขาวซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราใส่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ทำให้เกิดความอับชื้นที่บริเวณข้างนอกนะคะทำให้เกิดความอับชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ตัวตกขาวที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไหลออกมาใช่ไหมคะหรือโผล่ออกมามันก็ทำให้เกิดความชื้นประกอบกับผ้าอนามัยที่เราใส่อยู่เป็นประจำเนี่ยมันก็จะซ้ำๆอยู่ตรงนั้นทำให้เกิดเชื้อราได้ดังนั้น
อืม
อืม
เนี่ยเชื้อราก็จะเป็นอยู่ตลอดเวลาในช่องคลอดซึ่งคุณซีอาจจะไม่ทราบอะค่ะว่ามันมีตกขาวข้างในเยอะมากกว่าที่เราจะคิดแล้วก็หลัง
อืม
อืม
จากที่เรามีประจำเดือนไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเชื้อราที่มันปนเปื้อนอยู่กับน้ำประจำเดือนที่ออกมานะคะ ก็เลือดนะคะมันก็เป็นตัวหล่อเลี้ยงเป็นอาหารที่ดีเลยของเชื้อรานะคะ
อ๋อ
ดังนั้นถ้าจะบอกว่างั้นเรารับประทานยาในเรื่องของยาฆ่าเชื้อราเนี่ยต่อให้เราทานนานแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่หายขาดแล้วก็ไม่หายจริงใช่ไหมคะถ้าถามบอกว่างั้นยาฆ่าเชื้อราถ้าเราทานไปนานๆจะเกิดอะไรขึ้นไหมที่หนึ่งคือดื้อยา
ค่ะ
เพราะว่ายาฆ่าเชื้อราก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวเราทานไปเรื่อยๆซ้ำๆซ้ำๆ
อื ม อือฮึ
ทานไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หยุดไปอีก3อาทิตย์ทานมาใหม่เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการดื้อยาแล้วมันก็ไม่หายอันที่สองเนี่ยทานไปเรื่อยทานไปนานๆเนี่ยจะมีผลต่อตับหรือเปล่า
อืม อือ
โอ้
เพราะพวกนี้มันก็ขับออกทางตับได้ส่วนหนึ่ง
ฮึ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดกรณีที่เรามีปัญหาเรื่องโรคตับโรคอะไรพวกนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาได้ดังนั้นถ้าเรามาบอกว่าคุณซีมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราที่เป็นอยู่บ่อยๆแล้วใส่แผ่นผ้าอนามัยอยู่ทุกวันนะคุณหมอว่าน่าจะแก้ไขที่ต้นเหตุ
อนามัย
ถ้าเราแก้ไขที่ต้นเหตุก็คือหยุดใส่ซะจะ
อือฮึ
ครับ
ใส่เฉพาะช่วงที่เรามีประจำเดือนเท่านั้นอันที่สองหลังจากที่เราหยุดใส่แล้วตั้งใจที่จะหยุดใส่แล้วแล้วใส่ตอนที่มีเมนเท่านั้นเนี่ยไปรักษาสักรอบหรือสองรอบเพื่อให้เชื้อราที่มันค้างอยู่เนี่ยให้มันหายขาด
ค่ะ
อืม
คุณหมอมั่นใจเลยค่ะว่าคุณซีจะหลุดพ้นจากสภาวะที่เป็นทุกข์แบบนี้ค่ะ
อ่า
<chuckles> จริงๆแล้วไม่แนะนำเหรอคะไอ้แผ่นอนามัย
วงโคจร
ถ้าเราบอกว่าแผ่นอนามัยที่เราใส่ทุกวันนะคะ
ที่ ค่ะ
เราลองคุณหมอต้องลองคิดดูสิคะว่าแผ่นผ้าอนามัยเนี่ย
ค่ะ
มันค่อนข้างหนาแล้วมันอับ
<laughs> ปิด
อืม
ถ้าเราเทียบกับกางเกงสตรีกางเกงในสตรีใช่ไหมคะซึ่งมันจะ
ค่ะ มันจะซึมซับได้ดีกว่า
ค่อนข้างโฟลว์ซึมซับ ทีนี้ถ้าตกขาวที่เป็นธรรมชาติเนี่ยถ้าออกมาเนี่ยแล้วก็ติดไปกับแผ่นผ้าอนามัยใช่ไหมคะแผ่นผ้าอนามัยเนี่ยที่อับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็ทำให้เกิดเชื้อราบนแผ่นผ้าอนามัยนั้น
อืมอืม
แล้วเราก็ยังใส่ตรงนั้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนเลยค่ะว่าเชื้อราเนี่ยมันก็สามารถที่จะเล็ดลอดจากผ้าอนามัยขึ้น
เรียกว่าขึ้นลงลงมาแล้วก็กลับขึ้นไป
จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ
อืม
จะมีคนไข้คุณหมอหลายรายค่ะที่มีปัญหาแบบนี้เราต้องย้อนกลับไปถามแล้วคุณหมอสุนีจะบอกว่าให้เลิกใช้
ค่ะ
แล้วคุณภาพชีวิตของคนไข้เนี่ยก็ดีขึ้นแล้วเขาก็หายจริงๆนะคะ
อืม
อ๋อ
อืม
เขาก็หายจริงๆเลิกใช้ทุกวัน
แค่เลิกใช้แผ่นผ้าอนามัย ตอนที่ ไม่ใช่ไม่มีประจำเดือนเข้าใจละ
เลิกใช้ทุกวันเออ
ยกเว้นช่วงที่มีประจำเดือนอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยหลังจากที่เลิกใช้แล้วเนี่ยต้องรักษา
ครับ
ให้มัน
สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยให้มันหายให้มันเรียบร้อยซะรักษาเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ
เรียบร้อยซะ ค่ะ
ต้องไปหาหมอนะคุณซีนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณซี ครับ